อ่านะคะก็ตามคำขอที่ขอมานะคะเพลงหยุดนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งขอมาให้ร้องฟังหน่อย อ่าถ้าไม่เพราะอย่ามาว่าทีหลังนะคะก็ เพิ่งหัดร้องเมื่อกี้นี่แหละ
หน้าตามันเอาเรื่องมากค่ะ
อืม อย่านะอย่ามาว่าฉันนะอืมโอเคมาฟังดูนะ มีหลายรอบเลยนะนี่เทปที่ประมาณสัก เอ่อเกือบร้อยแล้ว ยังไม่ได้เลยเมื่อกี้ผิดอีก
Memory เต็มแล้วค่ะ
เมื่อกี้ร้องเสร็จพอเกือบจะจบแล้วไม่ผิดอีก อืมเอาใหม่นะ มาแอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บางครั้งก็ตลกตัวเอง
ขอซื้อได้ไหมอะแอม
ขอร้องแป๊บนึง ฟันแห้งหมดแล้วค่ะ ลงอยู่น้ำลายเมือกหมดแล้วเพราะว่าหลายรอบ
เอฟเฟกต์เรามีค่ะเห็นไหมคะผมปลิวผมปลิว
เปิด เปิดเพลงคลอมาเมื่อกี้ก็ ไม่เข้าไหนแต่พอแบบร้องสดมันก็โอเคนะแต่มาผิดช่วงหลังนิดนึงคือขึ้นผิดหยุดไปหยุดความรักแล้วนะไม่ใช่หยุดชีวิตโอเคนะก็มาฟังกันใหม่ๆนะแบบจ้า ร้องไม่เพราะฟังดู <coughs> กูจะได้ร้องไหมเนี่ย <coughs> โอเคนะเอาละเอาละ <coughs> ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ อืมหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว ฉันนั้นรู้ทันที และรักทันที เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นชีวิตเหมือนความฝัน ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา อืมฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ อู้หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
อะไรนะ
หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดกับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
มันเข้าเมดเหรอ
หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ
ผู้การนั่งอยู่ไหมอ่ะ
จะอยู่กับเธอคนเดียว
แล้วผู้การนั่งอยู่ไหม
บ๊ายบาย